คำเตือนคลิปนี้ 18 บวก น้องๆ หนูๆ ที่วุฒิภาวะยังไม่ถึง มึงปิดคลิปนี้ไปเลย โถ่เอ้ยเฮียแม่งมีแต่ตัวน่ารำคาญไว้เฮีย
อย่าเอลลีนหายตัวมันที่ชงเชงชงเชงเนี่ยรักเนี่ยแม่งตัวนั้นรำคาญสัตว์ โอ้โหแคทลีนเอาเฟิร์สไตล์มาจริงพี่ช่ำๆเลย
ดูเลยว่ามันจะได้ยิงกูป่ะเดี๋ยวกู aggressive อ่ะ สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมจะมาเล่นยาโสเลนล่าง จะแบกหรือจะแจก
กับโยนี่ support นะครับ
ไปดูกัน ไปอะไรเฮีย
มาร์ทหนึ่งที
นี่อุตส่าห์ไปเล่นสแปมยาโสมาจน
มาร์ทที่ได้
นี่เป็นไงสแปมยาโสมา
มา
11
11ไม่ใช่เหรอ
เออมา11
เอ้ยกาเรนมันเอ๋อเองวะสเต็ปการเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เอ๋เออ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อะไรอ่ะเอ้ยเฮียการเล่นโดน first blood อะไรวะ
สมกับเป็นผู้เล่นกาเรนดี
แพ้ยี่เหรอวะแต่
ทำไมมันโดนยีเวล1 first blood วะ
คนเดียวเลยวะ
เนี่ย
ต้องอยากตอดอยู่แล้ว ว้าวว้าวว้าว โอ้ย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 แรงแรงแรง
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้เหี้ย
ลอยโดนมันสะท้อนอะไรพี่เรื่องสอง เราดูมันอัพลูกบอลหรือมันอัพสะท้อนนะ
มันต้องอัพลูกบอลก่อนแล้ว ส่วนใหญ่
โอ้ไอตานั้นกูเล่น โยเนล่างเนี่ยอัพลูกบอลแม่งเวล3อัพสะท้อนก่อน
โอ้โห
เอามาเพื่อการนั้นน่ะ
ร้อยเลย
เอาดิกดดิกดไปดิ กดไปดิ กดเลนฉันไป
มันเล่นเป็นปะเนี่ย
ว่ามันอัพสะท้อนมาวะ
เฮ้ย แม่งปิดการศึกษา
โอ้ยเหี้ย
มันเป็นการศึกษาเลยเหรอคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง เออแม่งแจกกูปิดการศึกษาเลยไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่ตายว่ะพี่มันแฟดไปละ สวยพี่
ผมไม่ช่วยหรอกนะไอ้สัส ถ้าจะกายขนาดเนี้ย
สวยครับ
เหี้ยโดนกูโดนกู
ไร้ค่าเป็นมุม
เอาอย่างเรื่อง
เอาอย่างเรื่อง
มันสมกับที่แบบเล่นกันมาจนช่ำชอง
ลบ
สแปมแต่ยาสุโอะไอ้เหี้ย เพื่อมาทำคลิปนี้
เหี้ยลบหนึ่ง
เหี้ยเล่นยาสุโอะมา
สมกับที่ซ้อมมาจริง
เพื่อมาทำคลิปนี้ไม่ใช่อะไรกลัวโชว์เอ๋ย
ๆการเล่น3-0แล้วโอ้โหตัวเอก bro
เฮ้ยเหี้ยเพิ่ง4 นาทีการเล่น 3-0 ต่อฟ้า
you okay bro
คุณดูดิโอ้โห
แอบกลวยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอเค
เอาเป็นกูเหรอ
อืมเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะ
เวล5เลยเหรอ
ไม่แรงจ้ะโอ้ยโอ้ย ลมว่ะลมมาว่ะ ลมมาต้องกลัวกันหน่อยนะ ให้เกียรติลมผมนิดนึง
อะไรอะไรอะไรไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งโอ้
วู้ มันไม่ให้เราเล่นในป่าเลยวะ
ประมาณขึ้น พอเล่นได้ละ
ฉุน
เราก็ไม่เล่นในป่าไง เราก็จะเล่นมันแทนใช่ไหม
อืม
ผมเข้าได้นะ
เราเล่นแทน
ผมเข้าได้นะ เข้าตัวนี้ได้
เฮ้ยกาเลนมันผู้เล่นใหม่ปะเนี่ย ออกรองเท้า อ๋อไม่แปลกไม่แปลก
ออนมะพร้าว
เอ้านี่ช่วยกูตีนี่
ออนมะพร้าว
เกมไม่เป็นไร สบายใจกูละ เหลาเพจเหลาเพจเว้ยเหลาเพจเว้ยรวยเว้ย
เราเพศเราเพศ
รวยเว้ยรวยเว้ย
รวยรวยรวย
รวยเว้ยสองเพจเว้ยสองเพจเว้ย
เรื่องไป
วู้ ฮู้
ถึงไหม
ไม่เป็นไรผมเลือดโลอะ เลนบนมันมาช่วยไม่ได้อะ อืม ล่างเหรอ ล่างก็เอามังกรยังไม่ได้ รอพี่ไอซ์เดินมาก่อน
อ๋อเมื่อกี้เรากลับบ้านไปเอาของ
กะเลนแม่งเล่นไม่เป็นว่ะ
ไอ้เหี้ยมันยืนอยู่โอ้โหเหี้ยมันยืนในป้อมเลยอะ
เออ
เฮียยีแม่งเกิดแน่นอนเกมนี้ชิบหายแล้ว
ไม่ฟงไม่ฟาร์มเลยอะ เมลไปไหนวะ
เอาไม่ได้
มันไม่หกเลยอ่ะ
เฮีย ดีใจอีกแล้วอ่ะ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ยครับ
ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ระวังอีฟ
ที่มีแอนตีนะ
พี่
คือ
โอ้ย พี่อีฟลิน
อ่ะ
กำลังไปกำลังไป
แลกได้แลกได้
ไปก่อนหนึ่งตัว นักดาบต่อสู้
เฮ้ยเก็บหมดว่ะ
นี่เป็นไงเป็นไง พวกกูเป็นไง
แฝดพร้อมกันนะ
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ให้รอดหรอกไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกันเลยกูตายรัวๆเลยอะเหี้ยมันเล่นเอลเป็นมะเนี่ย เล่นเอลเป็นมะน้อง นี่ไม่ออกรองเท้ากันสโลด้วยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยยังไงพวกมึง2-1กับกูยังเกือบไม่ไหวอ่ะไอ้สัส
เหี้ย ยีของเยอะจังวะ
ดีๆนะเอาดีๆนะ
เจียชิบหายแล้ว
เออ
ควยสัตว์ โอ้โห
หน้าบูจู
เงินล่างหาย
โอ้โห
เฮได้ชะดาว
อืม
คุ้มกว่า
ไม่นะ
อุ้ยเอเวอรีน
โอ้โห อีฟลินมา พี่จะตายแล้วอะตอนนั้นอ่ะ ต่อด้วยพี่
อุ้ย
ดูหมัดหน้า
ยี่มายี่มา มาเต็มเลยวะ เอาไหน เฮ้ย
เกลียดละ โอ้โหยี่โคตรแรงเลยยี่
ได้ปะ อุ้ยโอ้โห
ได้
เฮ้ยเชี่ยอื้อหือ โอ้ยมังกรจะตี มังกรจะตีตาย
แตก
ข้างหลังก็มา
เฮีย
ถอยเลย
โอ้ยมังกร
โอ๊ย
จีแม่งเกินเบอร์ skill cooldown หนักมาก
เหี้ยมึงเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยมึงแพ้ยีได้ไงเนี่ย
พี่อยู่หลังนะพี่
อืมคือเดินออกมาแล้ว
อยู่บนกันหมดเลย ผมเข้าใจไม่ผิดนะ
อ้าวไม่ได้หรอก
พี่เขากำลังมาว่ะ
โอ้ยเหี้ยมันรู้
พี่ไปกำลังไป เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยยีได้หมดเลย
พี่หา
เหี้ย
เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไหนเชี่ย จ้าโอ้อีฟอือหือ
อื้อหือ
มึงสร้างอะไรมาวะเพื่อนไอ้เหี้ย
ปิดการแจ้งเตือนไปเลยเหี้ย โอเคกูได้คลิปนี้แล้วชื่อคลิปนี้คืออะไร
ปีศาจเลนบนเนี่ย
เกมหมาไอ้เหี้ยซีรีส์ไอ้เหี้ย
มึงสร้างสิ่งใดมาวะเพื่อน
โอ้โหกูอุตส่าห์เกิดไอ้เหี้ยโอ้โหเจอยีมาของฟูเหี้ย โอ้13 คิวโอ้เหี้ย
วันวันของ LOL พี่
โอ้โหการ
มันคือ
ทำ
เล่นฟู
วันวันของ LOL
ทำไมเนี่ย
เอ้ย
แตก
โอ้โคตรแรงอ่ะ สามชิ้นเต็ม
โอ้
ไม่ไหว
เหี้ยปีศาจที่
สี่ชิ้นนะไม่ใช่สามนะรวมรองเท้าด้วย
อืม
เอาอัปเกรดได้ด้วยประเด็นอ่ะ ต้องสองคนนะพี่กับผมอ่ะที่เอาแม่งลง แล้วต้องแบบคอมโบมันสุดด้วยนะไม่งั้นมันไม่ตาย มีตัน
อันมัน
ถ้าตันในป้อมถ้าตันในป้อมได้ไหวนะ
มันยาก
อย่ากระบอดเล่นไอ้เหี้ยโอ้โห อย่างกระบอดเล่นโอ้โหกูดูมันเล่นตั้งนาน
พี่
มันโผล่ห้องนี้ไงวะ
โอ้โหห้องพี่ได้ไงวะไอ้พี่อยู่เอมโลนะเว้ยไอ้มันก็เอมโลใช่ปะ
เออ
อีโลต้องสูงนี่
สวยอย่างนี้แหละ
หยอ
ไม่มีอีโลบ้างแหละ
เออ
อย่างนี้แหละ
สวย
สวยแค่การ์ดทอง
สัตว์
ชนะได้
อืม อุ้ย
ทำไมวะ
ไอสัตว์เอ้ยสวย
นี่
รอมานานเลยจังหวะแบบนี้
กดอาย้ำเลยอะไม่กดอะไรเลยอะ
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
เหี้ยเอ้ย
มัดทอง
เกี่ยฟันกูประมาณ4 ทีตายอ่ะ
มอดพี่ขอเก็บลงมอด
เอามันกันเวท
มันแฟดเลยอะมันแฟดข้ามผุมไปเลย เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โหย
ไม่รอดแล้วล่ะ
อุ้ย
เอ้ยแม่งตามมาอีก มืดมืดเกินวะมองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ย โอ้ย
เว้ย
อืมโดนหนีไปละ
ตาย
อีโซโล่ บาลอนใช่ไหม
ยี่กำลังมา ถอยก่อนถอยก่อนออกมาก่อนออกมาจากพุ่มก่อน
กระทองกระทองอยู่ไหนวะเฮ้ย
อยู่ไหนวะ โอ้โห แม่งตียัดกู
โอ้ย
อย่า
ยี่อยู่กับกาเลนยี่อยู่กับกาเลน ถอยมาได้
ไปได้นะ
เบาจังวะเบามาก เบามาก
ว้าว
เบามาก
ว้าว
ว้าว
มา
ตบมือ
เจ็บ
ยกนิ้วให้เลย
มันเรา
เอาไปเลยสองนิ้วกลางไอ้คุ้ย
สิบคะแนนเต็ม10คะแนนเต็มรู้จักว่า
ไม่มีหักไอ้เหี้ย10 คะแนนเต็ม
<laughs>
เครียด
คุณคือเครียดเลนเดียวไอ้เหี้ย
การหนักมาก
อย่าไปเครียด
ลบสถานถ้ามันออกลบสถานะนี่คือจบเลยนะ
บอทใช่ไหมบอทเซตนี้เลยใช่ไหม บอทมันชอบออกใช่ไหม
โอ้โอ้ เป็นอาจจะเป็นบอทก็ได้นะจริงๆอ่ะ
กลัวบอทจริง
แบบมาเก็บ part อะไรเงี้ยไง
เออกลัวบอท
ทำบอทมาเก็บ part
ก็
กู report อ่ะกูบอกแค่นี้แหละ วาวต้องไอ้แวนการ์ดต้องทำอะไรสักอย่างกับสิ่งเนี้ยถ้ามันจริงอ่ะ กูไม่ยอมนะไอ้เหี้ย เติมไปตั้งเยอะไอ้สัส
เป็นไปจะเลนบอล เลนบน
เบเบตุลิบุน
ไม่ตายยิบหลีมั้ง
เหี้ย ออก โอ้ยเหี้ยออกมาเส้นทางมันนี่มันช่วยเหี้ยอะไรกูได้มั้งเนี่ย
โอ้เห็นได้ไง โอ้ตายกู เยี่ยมีบอร์ด
บอดเราอยู่บนนี่เล่นป่าบนอย่าเดินป่าล่าง
บอกช้าไปนิดนึง
อืม ไม่ถึง
เดี๋ยวมันมีเดดแดนนะ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะว้า
อะไรวะนะ
โอ้ยยี่ของเต็ม
เนี่ยปีศาจเลนบน
เฮ้ย
พี่อุ๋ย
เฮ้ยมันตายมันตาย
มันตายพี่
โอ้
ไปพี่
เฮ้ย
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ย
ไม่ตายด้วย พี่อุ๋ยฝากด้วย
เมื่อกี้มันรีบกดสัญญาไปหรือว่า ยังไง
แม่งโดนเยี่ยมเมลแม่งจอด
ตั้งใจ
อุ้ย
ไปเลยกาเลน แล้วมันจะตีลาพี่
ไม่ทันหรอก
อุ้ยไม่ได้วะ
ไม่ได้แดก
ไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
ควายไม่ต้องเอา09ต่อไปมึงศูนย์ต่อไปชีวิตนี้มึงจะไม่ต้องคิว
เฮีย
มึงจบด้วยสกอร์นี้แหละสวยแล้วไอ้เหี้ยเบอร์โทรเลย091เนี่ยไอ้เหี้ย
091โอ้ย
ชิบหายกูละ
หมด
โอ้โหไม่ทัน
อุ้ยโอ้โหถึกมาก
หมด หมด
เออมันถึกไปว่ะ
เอเซนนะ โอ้ยเชียบอด
อืม
โอ้พี่ไอโอ้พี่ไอ
อือหือเหมือนผมเลยคือแบบมันไม่ได้สู้อ่ะมันตายก่อนไอ้สัตว์
เหี้ย
อุ้ยหลบได้ด้วย
อุ้ยหลบ
โอ้ย
เออคือ เสียทรัพยากรเยอะเกินแต่ยีตัวเดียว
ไปมี เหลือตัวที่มีประโยชน์สุดละ
0-11แพ้ไปเหี้ยช่างไงไม่ต้องคัดเลยให้มันแพ้อย่างนี้แหละกูไม่อยากเห็นสกอร์คิวจากบนหัวมันว่ะ แพ้ไป
มันเอามันเอาไปยาไหนไปฆ่าคนได้อะ
เย้ย
อะไรวะอุตส่าห์เข้มไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้ไงไอ้เหี้ย
เนี่ยติด
บอกแล้วพี่วันวันของ
มันเป็น
วันวันของ LOL อ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย
อะไร วะไอ้ฉุนวะน้องไอ้เหี้ย
คือแบบในหัวกูแบบเฮ้ยเหี้ยเห็นยี้ถิวแล้วเหี้ยเรนบนสบาย
ไอ้เหี้ยเจอการเลนเจอเยกูอะโอ้สบายแล้วไอ้เหี้ยการเลน ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมปั่นปั่นคิวออกวิ่งเงี้ย ตายเหี้ย ไอ้นี่มันก็เล่น
อะไรวะ
แรงแพทนี่ไอ้เหี้ยมันตั้งบอร์ดจริงๆด้วยมันตั้งบอร์ด นี่มันบอร์ด
report แม่งงั้นอะ
รู้ไงว่าบอดเลย
เอ้ยลืม report
แต่ประวัติมันโอ้โหล่าสุดแบบว่าทุเรศทุรังอะ
ดูสกอร์มัน
สามสี่ตา
มันเลยไม่ต้อง 200-300เลยนะเว้ยมันจะเล่นไม่เป็นได้ไงวะ
ไปงาน
เออ
เอออยู่
ใช่
แรง นี้ด้วยแพทินัมไอ้เหี้ยแต่แม่งอะไรวะเนี่ย
มัน มัน ฮะ
บอทปะเนี่ย
ให้คนอื่นมาเล่นปะเนี่ย
เออ
ให้น้องมึงเล่นเหรอโอ้โห
นี่
สกอร์สวะสัสๆอะ
เด็กอนุบาลมาเล่นมาเนี่ยไอ้เหี้ย น้องมึงคือเด็กอนุบาลปะเนี่ย หรือว่ามึงคือเด็กอนุบาล
เออโดนรีพอร์ตรีพอร์ต
แล้วมันเล่นมันเล่น มันเล่นในนี่ตั้งนานอ่ะโบรตั้งนานอ่ะแล้วมันเล่นอันนี้กับเราเฉยเลย <laughs> ที่ดูสัก
<laughs>
ที่มันเล่นโบรตั้งนานอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งมาเล่นกับกูเฉย เลยวะ
กดผิดหรือเปล่าไอ้เหี้ย
กดหมดผิดเลยไอ้เหี้ย
ผิดกดผิด เหี้ย
ดีว่า
โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
เว้ย
ของดี ของดีจากเลน top การเล่นสุด11ครับเกมนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้ เกี่ยวไม่ได้อะไรเหี้ย เสียความมั่นใจ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่ม แต่เห็นแล้วมันชื่นใจ